เลยค่ะ
ถ้าลดไซส์ราคาก็ลดลงมันจะมีหลายไซส์ให้เลือกนะใส่บันไดขึ้นไปข้างบนนะครับโอ้โหนี่ไซส์นี้สุดยอด ขนาดอันนี้คือหนึ่งชั้นนะครับ วางสองชั้นได้นะครับ วันนี้เย็นฉ่ำกันเลย เคยมีคนเข้ามาถามในช่องบอกว่ามันจะถล่มลงมาไหมข้างบนเพดานอะไรประมาณนี้
เอ่อไม่มีการถล่มแน่นอนค่ะ
โอ้ นี่เลยครับสวย ดูภายนอกก่อนนะครับ เราอยู่ที่ด้านหน้าของอาคารบริษัทมอร์ต้ามิกเดี๋ยวให้ดูป้ายชื่อบริษัทก่อน อ่าดูป้ายนี้ครับ นี่คือบริษัทมอร์ต้ามิก ไทยแลนด์นะครับ จะเป็นผู้ผลิตอาคารสำเร็จรูปนะครับ ทำจากโครงสร้างที่เป็นปูนคอนกรีตเลยนะครับ ก็ปูนเสริมเหล็กเลยนะครับด้านใน ทำชั้นสองขึ้นไปก็ได้นะครับเพราะว่าโครงสร้างแข็งแรงนะครับ มาดูข้างๆกัน ใส่หน้าต่างเข้าไปสวยครับคือเป็นผนังปูน สูงเลยนะครับแล้วก็เป็นตึกหนึ่งตึกเลยนะครับ มาดูกันข้างๆข้างหลังไปเลยนะครับ ดูด้านหลังไปด้วย อ้อมนะครับ <laughs> อ้อมเลย มาชม รอบๆของตัวอาคารก่อนจะไปทักทายกับ ผู้ดูแลนะครับต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆครับสำหรับ โครงสร้างที่ทำจาก คอนกรีตครับเอามาทำอาคารอย่างนี้เลย ประกอบติดตั้งนะครับในระยะเวลาที่รวดเร็วมากครับ ทาสีเรียบร้อยครับ นี่คืออาคารปูนสำเร็จรูปแล้วก็มาวางเรียงกันแล้วก็ เทพื้นด้านหน้ารวมถึงทาสีสวยครับ อ่ะมาหนึ่งรอบครับสำหรับการเดินดูรอบๆประตูใหญ่มากครับเนี่ยกว้าง อ่า จ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวติดตั้งไมค์ก่อน
ไม่สกินเลยค่ะทางนี้ก็คือแค่ทาสีไปเลยแล้วมันก็
โอ้
ได้เลย
ตัวผนังมันเรียบอยู่แล้ว
ตัวผนังเรียบอยู่แล้ว
ผลิตอาคารสำเร็จรูป
ใช่ค่ะ
ที่มาครั้งก่อนวันนี้มาดูของจริงที่แบบว่าใส่วงกบหน้าต่าง
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้อาจจะพาเดินชมรอบๆภายในอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
มามามาดูภายในบ้านโอ้กว้างนะ มันเป็นแบบตึกตึกขนาดใหญ่เลยนะเนี่ยสวยเลยครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นสองชิ้นต่อกันค่ะจะเป็นสี่คูณสิบหนูเอามาต่อกันสองชิ้น
อืม จะขายเป็นเป็นโครงสร้างบ้าน
โครงสร้างใช่ค่ะ
ส่วนประตูประตูอะไรต่างๆอืม
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะไปซื้อเองค่ะซื้อเองแล้วก็มานำใส่
มาเยี่ยมชมออฟฟิศแล้วกันเนาะลูกค้าก็มาสะดวกนะ
สะดวกค่ะ
สถานที่ตั้งของออฟฟิศอยู่ตรงไหนครับ
เอ่ออยู่ตรงข้างมอเตอร์เวย์ค่ะจะอยู่เป็นเส้นเส้นเข้าศรีราชา ค่ะถ้ามาจากกรุงเทพ
อ๋อ
ถ้าหากว่ามาลูกค้ามาจากเส้นบางแสนก็จะอยู่เอ่อโค้งก่อนถึงเซ็นทรัลชลบุรีใช่ค่ะ
สนใจสั่งซื้อหรือสร้างอะไรยังไงก็มาติดต่อตรงนี้ได้นะครับก็จะมีทีมงานดูแลให้ เดี๋ยวจะแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะครับว่าราคายังไง เป็นหนึ่งอาคารที่สองหลังมาวางต่อกันนะครับก็ทำเป็นอาคารใหญ่ประมาณนี้เลยสูง สามจุดสาม เมตรนะครับเราจะเลือกไซส์ที่ต่ำลงมากว่านี้ก็ได้ครับเป็นผนังคอนกรีตนะครับแล้วก็ทำอาคารยกไปส่งที่ลูกค้าได้นะครับ เป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับ เสริมเหล็กด้านในนะครับ นี่ข้างในเป็นประมาณนี้ ก็วางระบบไฟเรียบร้อยครับใส่ไฟสวยเลยครับ เราก็ไปรังสรรค์เองนะครับว่าจะใส่สีอะไรใส่พื้นแบบไหนนะครับ ใส่หน้าต่างขอบอะไรครับอลูมิเนียมหรือเป็นไม้หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าจะมีโครงสร้างให้เป็นประมาณนี้ นี่เลยนะครับ
ตอนหลอมออกมาค่ะคานมันเป็นชิ้นเดียวกันอยู่แล้วค่ะแล้วก็มากบประกบอีกทีค่ะ
อ๋อคือตรงนี้มันจะเป็นถ้าแยกออกมันก็จะเป็นแบ่งครึ่งกันใช่ไหม
แบ่งขึ้นกันค่ะ
ว่าความหนาประมาณเท่าไหร่ครับหนาของตัวตัวผนัง
อ๋อ ผนังคือสิบห้าเซนเหมือนกันค่ะถ้า
สิบห้าเซนอ่า
สองอันรวมกันก็สามสิบใช่
เป็นสามสิบ ก็แสดงว่านี่คือสามสิบเซนมาเป็นคานคู่เลย
คานคู่เลยอ๋อตอนนี้ค่ะทางหนูจะยังรับแค่โครงสร้างยังไม่ได้รับทั้งหลังค่ะแต่ว่าอนาคตอาจจะมีอาจจะรับทั้งหลังค่ะใช
อย่างเดียว อ๋อ อ่า อ่าอนาคต่อยากให้ทำเป็นแบบนี้ก็ได้
เอ่อตอนนี้จะมีเป็นขนาดเล็กสุดเลยก็คือ สามจุดหกคูณเจ็ดจุดสองค่ะก็ได้
สามเมตรตัวสามคูณเจ็ดจุดสองขายราคาเท่าไหร่ครับ
เอ่อตัวนี้ ถ้าราคาปกตินะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อย ค่ะ ตอนนี้ไซส์ของเราจะเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะ จะมีเป็นสามคูณแปด
ครับ
สามคูณเก้า สามคูณสิบสี่คูณแปด
อ๋อ
สี่คูณเก้า สี่คูณสิบ ได้หมดเลย
ก็คืออาคารตัวนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้เอาสอง สอง สี่คูณสิบมาวางคู่กัน
ใช่ค่ะ
ความสูงนี่เราเราลดได้เหมือนกันใช่ไหม
ลดได้ค่ะ ลดได้
เพราะว่าอันนี้สูงมากอะสูงสาม สามจุดสามเมตรเลยนะ
ใช่ค่ะ
เกือบทำสองชั้นได้เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วเราวางตั้งไว้ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีปัญหา
เคยมีคนเข้ามาถามในช่องบอกว่ามันจะถล่มลงมาไหมข้างบนเพดานอะไรประมาณนี้
เอ่อไม่มีการถล่มแน่นอนค่ะ เพราะว่าข้างในของเราค่ะ มันจะมีการเสริมเหล็กอยู่ด้วยไม่ไม่ใช่แค่จะมีแค่คอนกรีต
อ๋อ เสริมเหล็กด้านในนะครับทำกันศาสตร์มาข้างหน้านี่คือประมาณกี่เมตรนะครับ
อันนี้ประมาณหนึ่งเมตรค่ะ มาทำได้ยาวสุดเมตรห้าสิบค่ะ
อ๋อเราคัสตอมได้ คนถามเข้ามาเยอะมากครับนี่มาดูของที่มัน น่าดูกันแล้วครับเพราะว่าทาสี ใส่ขอบประตูหน้าต่างนะครับเจาะผนังได้เลยครับเนี่ยใส่แอร์นะครับวางตั้ง
ค่ะ
คอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้ครับเนี่ยเออสุดยอดครับ แล้วก็ด้านบนนี่คือเอาไปวางซ้อนกันได้นะครับมันแข็งแรงมากนะครับ สนใจนะครับติดต่อเดี๋ยวเบอร์ในใต้ชื่อคลิปวิดีโอนะครับทักเข้ามาเลย อันนี้ ถ้ารวมคู่กันแล้วหลังนี้อยู่ที่ประมาณกี่แสนครับ
สี่แสนค่ะ
สี่แสนบาท
ใช่ค่ะ
อ๋อได้นี่คือสี่แสนบาทนะครับผู้ชม เปรียบเทียบเลยครับให้เห็นเลยครับต้องบอกว่าที่นี่คุ้ม เรื่องของความแข็งแรงนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวโปรโมชั่นเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยถามอีกทีนึงนะครับ ขนส่งยังไงนะครับสร้างเวลาแค่ไหนนะครับค่อยไปดูกัน อันนี้คือด้านหลังนะครับ ข้างบนเราก็ต่อไปอีกได้ครับวางซ้อนได้เลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยใส่วงกบประตูหน้าต่างมันก็สวยงามนะครับทาสีล็อบก็ได้ครับสีล็อบหรือว่าสีขาวแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าเลือกเลยครับซื้อไปแล้วเป็นโครงสร้างทั้งโครงสร้างแล้วก็ให้เราเอาไปเขาเรียกว่า สร้างสรรค์รังสรรค์เองในส่วนของอ่าประตูหน้าต่างพื้นนะครับ อ่าเรามีน้อง อ่าแอดมินนะครับพาเข้าไปชม สุดยอดครับนี่เลยเราเดินเข้ามาได้ครับ ตอนนี้เรามีช่างภาพแล้ว <laughs> ผลิตที่นี่หมดเลยนะครับกำหนดทำไมมันสูงต่างกันครับเนี่ยคือ
คือเอ่อ
คนละโมเดล
ตัวเนี้ยค่ะจะเป็นสองเมตรแปดจะอยู่ชั้นสองค่ะ
อ๋อ มาวางตั้งซ้อนกันแล้วมันจะยึดกันยังไงอ่ะมัน
เอ่อเราจะใช้เป็นแผ่นเหล็กเชื่อมค่ะ
อีกทีหนึ่ง
คือว่าข้างในค่ะเราจะมีตัวฝังเหล็กไว้อยู่
อืม
เอ่อเวลาเราไปติดตั้งค่ะจะเป็นเชื่อมสี่มุมแล้วก็เอาแผ่นเหล็กไปไปปิดไว้
แล้วเอาขึ้นรถอะไรไปส่งลูกค้าครับเนี่ย
เอ่อเราจะใช้จะมีเป็น ในเรื่องของรถอะค่ะจะอยู่ที่ขนาดบ้านของลูกค้าด้วย
อ๋อ
ถ้าขนาดเล็กอะค่ะทางเราก็จะใช้เป็นตัวเทรลเลอร์แต่ถ้าขนาดใหญ่หน่อยเราต้องใช้เป็น
เออ
low bed แบบพิเศษค่ะ
อันนี้มีรับประกันอะไรบ้างลืมถาม
อ๋อรับประกันรอยแตกร้าวค่ะ
รับประกันรอยแตกร้าวกี่เดือนกี่ปีครับ
เอ่อเราจะรับประกันอยู่สองปีค่ะ
เอาไปตั้งไว้ไม่ไม่ต้องกลัวครับมันจะโยกเยกอะไรครับ ไปตั้งเลยเราทำฐานแผ่ไว้อย่างนี้ครับ
ใช่
หรือแล้วแต่เราเหมือนกันนะเราจะทำเป็นตอหม้อทำเสาขึ้นมาก็แล้วแต่นะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดรูรูนี่คืออะไรครับรูรูเนี่ย
อันนี้จะเป็นตัวยึดแม่พิมพ์ค่ะ <laughs> เพราะหนูต้องเอาแม่พิมพ์ให้มันยึดกัน
อ๋อแต่ พอเอาไปถึงบ้านเราก็ปิดนะ
ใช่ค่ะ
ทาสีฉาบปูนเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเวลาตกแต่งก็ปิดไปก็เนียบเลยค่ะ
อ่านี่เลยครับโอ้โหนี่ไซส์นี้ต้องบอกว่า สุดยอดเอาไปประกบสองหลังมันก็เป็นพื้นที่ส่วนรวมตรงกลาง
ใช่ค่ะ
กว้างๆเลยนะครับ
เป็นห้องโล่งได้เลยค่ะ
เป็นห้องโล่งได้เลยนะครับอันนี้
ถ้าเป็นไซส์นี้จะเป็นสี่คูณแปดค่ะ
สี่คูณแปดนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูครับสนใจหลักแสนเดี๋ยวเราจะเดินไปที่อาคารหลังที่สามจะมีบันไดขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราก็เดินไปทางทางร่องนี้แล้วกัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่านี่ครับ โอ้เลือกเลยครับหลังไหนสะดวกหลังไหนจัดไปครับท่านผู้ชม ก็ยกไปเลยทำเป็นรีทรงรีสอร์ทหรือบ้านพักปูนมันมาตรฐานอยู่แล้วครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ก็คือเลือกให้เป็นคอนกรีตที่ทำโครงสร้างบ้าน อ่าครับหลังที่สามจะมีรูปลักษณะของบันไดนะครับ อ่าเดินมาตรงนี้แล้วกัน คือใส่บันไดขึ้นไปข้างบนนะครับ ได้เลยเจาะไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็หน้าต่างนี่ครับหนามากครับ ถ้าใครชอบงานไม้ก็เอาวงกบไม้มาใส่เลยนะครับอลูมิเนียมเหล็กได้หมดนะครับ
ค่ะ
ถ้าลดไซส์ราคาก็ลดลงมันจะมีหลายไซส์ให้เลือกนะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่สามคูณหกคูณ เจ็ดจุดสอง ไปเรื่อยๆถึงสี่คูณสิบเลยนะครับก็ไซส์ต่างกันก็ราคาพิเศษต่างกัน
แล้วลูกค้าอยากต่อเติมเองฝั่งหนูก็สามารถเอาเหล็กโผล่ออกมาให้ได้แล้วลูกค้าก็ไปต่อเติมเองได้
ไปดูบนหลังคากันไหม
อ่าอาจจะลำบากนิดนึง
ดูไม่ได้ครับชอบใจกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe สำหรับช่องซันโตลาวไอเดียบ้านฝากไว้เดี๋ยวดูคลิปหน้าว่าจะมีอะไรมานำเสนอเนาะ งั้นครั้งนี้คงลาไปก่อนเดี๋ยวจะผมจะพาเดินอีกรอบๆนึงเดี๋ยวพี่ขอไปเดินดูรอบๆสถานที่นะ
ได้ค่ะได้เลย
ไปชมกันนะครับ